ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างน้องเมื่อกี้ขึ้นไปรับอาชีพ
ก็ไปรับอาชีพแล้ววันนี้ชนะได้แล้วครับผม
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
น่าจะรวมๆก็เจ็ดหมื่นครับ
โอ้โห เรียกน้องไม่ได้แล้วต้องเรียกเสี่ยแล้ว
<laughs> ให้ชนะบ้างนะครับวันนี้เพิ่งชนะแล้ว
เป็นไง ได้นะว่า
เจ็ดหมื่นจะไปทำอะไรครับ
ก็เก็บไว้ให้น้องส่งน้องเรียนครับผม
อืม
ผม ส่งน้องครับ
อืมเมื่อกี้บอกว่าให้ชนะบ้างมันยังไงกันก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ก่อนหน้านี้ก็แพ้บ่อยนะครับ
อืมบ่อยแค่ไหนบ่อยแค่ไหน
คือก่อนหน้าที่ไป
ก็
กี่ไฟต์แล้วกี่ไฟต์ติดต่อกัน
ผมไม่รู้ว่ามีเสมอโฟวินไฟหนึ่ง
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่ว่าสูสีสูสีแล้วเราชนะ
ครับผมครั้งแรกครับนึกว่าจะแพ้อีกแล้วเมื่อกี้เพราะว่าคนพอเรามั่นใจก็เราเป็นคนเดินครับก็เลย
อืม
อืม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 อ้าวปกติแล้วสูสีสูสีไม่เคยชนะเลย
มั่นใจ ครับ
ครบยกมั่นใจไหม
ก็ครบยกก็มั่นใจครับผมว่าได้ลูกขยันอยู่ครับ
อืมมั่นใจว่าลูกขยันเนาะ
ครับ
คู่ชกของเราเป็นไงบ้างมาวันนี้
โอมาแข็งครับ
แข็งไหม
แข็งเหมือนกันครับ
อืมแต่ว่าเขาก็คาใจมากเลยเขาก็มั่นใจว่าเขาชนะเหมือนกัน
ครับ
เรามองไง
ก็ผมก็มั่นใจของผมครับ
อืมก็ในมุมของเราเนอะต่างคนต่างทำได้ต่างคนต่างมั่นใจแต่ว่าเขาบอกว่าอยากจะให้ขึ้นป้าย
ครับ
ครั้งหน้าเลยอีกทีหนึ่งเราว่าไง
ก็ได้ครับผม
ได้เลยใช่ไหม
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
แล้วแต่เลยโปรโมเตอร์สกิดมาเราก็พร้อมพันมือ
ครับ ครับ
ตอนนี้ในใจมีเลยไงบ้างครับกลับมาแจ้งเกิดและเรียกความมั่นใจได้แบบนี้น้อง
ก็ ขอให้เป็นชนะไปเรื่อยๆแบบนี้ครับผมแล้วแต่โปรโมเตอร์จะจัด
อืมก็ทำฟอร์มไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ
ครับ
จะขึ้นบันไดจะเจอใครยังไงก็เดี๋ยวแล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
ครับผม
โอ้ยอดเยี่ยมมากอ่ะมีอะไรจะฝากกับแฟนมวยแฟนคลับ
ก็
เอฟ ซี ครับน้อง
วันนี้ผมทำได้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับเพชรเจริญวิทย์ครับ
ครับยินดีด้วยครับน้อง
ยินดีครับผมครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเกม